สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิก แล้วก็จากราศีพิจิกไปอยู่ที่ราศีตุลอีกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนูนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยดาวพุธจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงที่ 31 ตุลาคม 2568 ทีเนี้ยเขาย้ายมาที่ ราศีพิจิกอะ ดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกคือดาวอังคารนะคะ พุธอยู่ในอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิวาทะคู่ขัดแย้ง ทีนี้เราก็ว่าไอ้ ดาวพุธ อยู่ในเรือนพิจิก มันก็มองได้หลายมุม มองถึงเรื่องของคำพูดก็ได้ คำพูดทั้งหมดเลยนะ การติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การอิจฉาริษยาได้หมด รวมถึงในการพูดจาหลอกลวงก็ได้ และเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารทั้งหมดก็ได้ แล้วก็เรื่องของเอกสารต่างๆก็ได้ค่ะ เครื่องมือสื่อสารก็ได้ รวมถึงของสื่อออนไลน์นะ ลองไปปรับดูกัน ทีนี้ของชาวราศีธนูเนี่ย ดาวพุธคุณอะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกับกัมมะมาอยู่เรือนวินาศ เราก็ดูว่าปัตตนิอยู่วินาศเนี่ย มุมบวกเนี่ย ปัตตนิเนี่ยสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้นะ หนึ่งละ หรือ คู่ครองคุณกับ คนใกล้ตัวคุณเนี่ย อาจจะมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ หรือคู่ครองคุณเองเนี่ยบางทีเขาต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรที่เป็นความลับไหมตัวเขานะไปอยู่ในวินาศเนี่ยเดินเข้าไปหาตรงสิ่งที่ถูกปกปิดอะไรวะเนี่ยไปเกี่ยวข้องความลับก็ได้ตัวเขา อาจจะเป็นไปทำงาน เขาเรียกว่า มีงานราชการละราชการลับเกิดขึ้นไหมตัวของคู่ครองคุณนะ หรือบางทีตัวคู่ครองคุณมันก็บอกว่า อาจจะไปเกี่ยวข้องเรื่องของ ศาสตร์ลี้ลับสิ่งลี้ลับก็ได้บางคนน่ะสนใจในเรื่องของ โหราศาสตร์อะไรก็ว่าไปแม้กระทั่งบางคนยังสนใจในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวก็ยังมีเลยใช่ไหมคะอันนี้ดูแต่คนนะทีนี้เรามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้ที่ ถ้าคู่ครองคุณ อาจจะไปอยู่วินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรล่ะ คู่ครองคุณเนี่ย ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับ คนใกล้ตัวทีนี้คนใกล้ตัวเนี่ยบริบทน่ะมันมีเยอะ แตกต่างกันมีปัญหายังไง พุธอยู่ในอังคารบอกเป็นคู่วาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกับคนใกล้ตัวก็ได้หรือมีปัญหาทะเลาะอะไรกันไหม ด้วย ของเอกสารด้วยคำพูดต่างๆหรือการสื่อสารต่างๆเนี่ยก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันถึงบอกว่าแต่ละคนก็ต้องดูว่าบริบทตรงนั้นเนี่ย คู่คุณน่ะ มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงโรคภัยด้วยนะ โรคภัยมันก็มองแล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องของ แขน ปากท้องกระเพาะเรื่องของคู่เพศทั้งหญิงทั้งชายก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูว่า เรามีสถานการณ์เขาเรียกว่า สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมตรงคู่ครองคุณนะแต่ทีนี้ มันก็บอกอย่างว่าบางคนมันไม่มีคู่ครองถ้ามันไม่มีคู่ครองคุณต้องไปปรับใช้ดูนะ คุณมีเรื่องของหุ้นส่วนไหมเนี่ยหุ้นส่วนหรือคุณมีการซื้อมาขายไปกับพ่อค้าแม่ค้าไหมซื้อของผ่านออนไลน์ไหม เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มัน ไม่ตรงปกหรือว่ามีคำพูดคำจาอะไรที่มัน พูดกันไม่ดีหรือสื่อสารกันไม่ดีก็ได้เหมือนกันลองไปปรับใช้ดูกันนะคะ แต่ก็มองอย่างนี้ว่าถ้ามันมีอะไรที่ สมมติ เราเจอพ่อค้าแม่ค้าพูดจาไม่ดีใส่เรา อันนี้จริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปโต้เถียงหรือไปว่าอะไรนะถ้าวงเล็บเราไม่ผิดนะแต่ถ้าเราผิดเราขอโทษเขา ตรงนั้นมันก็อาจจะสถานการณ์ตรงนั้นคงเบาบางลงไปได้นะทีนี้ แต่ละคนมันแตกต่างอยู่แล้วล่ะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะคะลองไปปรับใช้กันดูนะ ทีนี้ดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเรื่องของกัมมะกัมมะอยู่ในวินาศเนี่ยมันก็มองในมุมบวกว่าการงานคุณอ่ะอาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะมันอยู่ที่นโยบายแต่ละบริษัทนะคะ หรือการงานคุณน่ะต้องไปอยู่เบื้องหลังไหมการงานคุณช่วงนี้อาจจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นก็ได้หรือการงานคุณเองอ่ะอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ ที่บอกอาจจะเป็นเรื่องของความลับเกี่ยวกับเรื่องของ ราชการลับก็ได้หรือเป็น เขาเรียกว่าอยู่หน่วยงานที่ ต้องถูกแบบ ปกปิด มันก็มีเนาะหน่วยงานลับอะไรประมาณนี้หรืองานคุณมันเกี่ยวข้องในเรื่องของ สิ่งที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้อย่างเช่นเรื่องของ การเงินเดือนใครที่ทำเกี่ยวกับเงินเดือนเนี่ยมันต้องเป็นความลับอยู่ใช่ไหม รวมถึงการงานคนก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเองหรือเกี่ยวเรื่องของศาสตร์ลี้ลับสิ่งลี้ลับก็ได้ค่ะ อันนี้คือเป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะ ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยกรรมวินาศการงานคุณน่ะ มันอาจต้องมีการแก้ไขที่เกิดขึ้นไหมหรือการงานคุณเองมันจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันไหมหรือการงานคุณเนี่ยมันอาจจะมีการเรียกว่า ทำไปมันติดขัดเรื่องอะไรล่ะของแต่ละคน ก็ต้องดูตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเรื่องของเอกสารหรือเปล่า เอกสารเองหรือคนที่ทำเกี่ยว เป็นพวกแอดมินเนี่ย อันเนี้ยมันก็เกี่ยวเรื่องคำพูดเราก็ดูว่าคำพูดเนี่ยถ้ามองมุมว่าถ้าเราเป็นคนพูดจาดีเรียบร้อยเนี่ย แล้วไปเจอลูกค้าที่พูดจาไม่เพราะพูดจาเอะอะเสียงดังผงผางว่าคุณอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือเราก็ต้องรู้จักที่จะใช้คำพูดตอบไปในทางที่ดี แต่เราไม่ต้องโต้ตอบเขาแบบรุนแรงนะถ้าโต้ตอบรุนแรงเนี่ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ให้ดูของแต่ละคนเนาะเราไปปรับใช้กันดูรวมถึงโรคภัย การงานคุณน่ะก็อาจทำคุณไม่สบายก็ได้เหมือนกันก็เรื่องอะไรบ้างล่ะแขนปากท้องกระเพาะเครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชาย เนี่ยก็ลองไปปรับไปดูนะคะ พอวันที่31ตุลาคมเนี่ยดาวพุธคุณน่ะจะย้ายจากราศีพิจิกกลับไปที่ราศีตุลอีกแล้ว กลับไปที่ราศีตุลเนี่ยอยู่จนถึงที่7ธันวาคม2568ปัตตานีคุณไปอยู่ในเรือนราพะปัตตานีราพะเนี่ยคู่ครองคุณน่ะจะทำให้คุณมีความสุขนะ มีความโรแมนติกมากขึ้นหรือมีการพากันซื้อของกินของใช้ของสวยของงามเข้าบ้านก็ได้หรือมีการพาไปทานอาหารอร่อยก็ได้ให้ของขวัญก็ได้ ก็แต่คนก็ไม่รู้ว่าให้อะไรกันนะอันนี้ก็ว่าไป หรือบางคนน่ะ คู่ครองคุณน่ะอาจจะแนะนำให้คุณทำอะไรแล้วเกิดลาภผลก็ได้และอาจจะมีการพูดจาดี ดีมากดีน้อยแตกต่างกันไปเพราะอยู่ที่พื้นเดิมแต่ละคนว่าดาวพุธคุณน่ะอยู่ตำแหน่งที่ ดีไหม อยู่เรือนดีหรือเปล่าแล้วก็รอบอายุอีกดาวพุธคุณน่ะ อยู่ตำแหน่งที่ดีหรือเปล่านะคะมันจะแตกต่างกันที่พื้นเดิมของแต่ละคนเลยแต่ทีนี้คือเป็นดาวจรดาวจรก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทีนี้ ดาวพุธเองก็เป็นดาวที่เรือนกัมมะกัมมะก็เป็นราภะเห็นไหมการงานของคุณทำให้เกิดลาภผล ทำให้เกิดลาภผลเนี่ยเราไม่รู้ว่า ลาภผลของทุกคนมันแตกต่างกันไปจะเกิดแบบไหนล่ะ บางคนอาจจะได้มี เงินพิเศษเข้ามาไหมหรือยังไงตำแหน่งปรับไหม แต่คนมันแตกต่างกันนะคะลองไปดูนะรวมถึงใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดหรือสื่อออนไลน์เนี่ย น่าจะเกิดสิ่งดีๆคุณเป็นเงินเป็นทองคุณเองก็ได้นะคะก็ลองดูนะของชาวราศีธนูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ไว้คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีและความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ